ห้างเธอ
เอาละครับก็ขอสวัสดีกัน
เฮ้ย
อันนี้มาปุ๊บแบบ
ด้วยนะครับ อยู่กับผม
เออมึงคิดไปเลย
Beam Accent Player ครับ
ก็เลยบอกว่าเออเอาค่าแรงเท่านี้เท่านี้
วันนี้อยู่กับแมป
ก็คือ
ของน้องผมเองนะครับ
ว่าง่ายๆคือว่าเขาไปเฮ็ด
น้องนมพี่
ว่าง่ายๆเขาอยู่น้ำเขาน่ะ
โตด้วยกัน
อืมอืม
ไม่ใช่น้องแท้แล้วกัน
แต่ว่ากันชั่วโมงนั้นเขา
นะครับ ขอเสียงหน่อย
เกิดปีเดียวกัน
แล้วแต่เขาที่บอกเอา
ขอเสียงหน่อย
บอกเขาว่าเออเนี่ย มื้อนี้มีงานมาก็ถือว่าคิดไป
ไม่ได้ขอแบบนั้น
แต่ว่ามึงแย่ไอ้เท่าใดก็ให้มาบางสิ่ง
เฮ้ยแกะโตแล้วตอม
คันคันออกมาสิบ่เกี่ยวเขาแม่นบ่
อันนี้ก็อยู่ในเอาชีวิตรอดของ
โอ้ยบ่ได้ล่ะ
เพื่อนผมนะฮะ
แต่จังหวะมันพอดีโดนลูกค้า
เราไม่มีเตียงนอน
ก็ไปฆ่าแกะสิเห็นไม่เห็นแกะตัว
มา
พี่เอก็บอกอยู่เจอแกะเจอแกะอยู่ต่อหน้าไหมค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วเนี่ย เหลืออีกสองเหลืออีกสองอันน่ะ
เมียก็ไป เออมีเมียผู้เดียวล่ะ
ขอแกะอีกสองตัว
ไม่ได้อีกสองตัว
อะไร
อีกห้าตัวของเขาอีกอ่ะ
แล้ว เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
หกตัวดิ
แล้ว
เราให้จักบาท
อะตอมได้ตัวเดียวไม่ใช่เหรอหกได้ไงหกก็
ฮะ
หกก็เจ็ดมันก็เป็นเจ็ดดิ ก็เป็นห้าตัว
เอ้า หนูสิฮู้ได้เลยว่ามีจักคน เอาหน้าตาคนบ่บ่เป็นคนขี้ร้ายเลย
โอเค โอเคครับ
บีมไปเร็ว
ไม่พูดต่อนะ
มืดแล้ว
ไปไหน
บ่เห็นตะเกียเลย
ฮะ
เห็นมั้ง
จะไปไหนก่อน
มีเกี่ยว
ผู้สาวเจ้าไหม
เออขออภัยด้วยครับเพราะมีเสียง
เราไม่มีเตียงนอนต้องเอาชีวิต
พูด
อันนั้นนะ
รอดแล้ว
แทรกนะครับ
อัน อันแม่นอันปัดน้ำฝนบ่
แล้วเขาจะตายก่อนบีมด้วย
สายปานน้ำฝน สายทออย่าง
ทำไม
เออ
เจ้าหูนะ
หนูมันกัดหมุนอุ้ยปุ้ยเอ้ย
เจ้าหูอยู่นี่
อืม
คลิปนี้คงไปไม่ได้ดีอ่ะ
ทอย่างปานน้ำฝนไอ้เอ็มเฮ็ดได้มันก็เฮ็ดได้เห็นเลย เปลี่ยนท่อ
โอเคตัดไม้ไป จะหมดแล้วตอมกลัวอะไรวะ
ธรรมดาล่ะ
ไปนอนตอมก็ไปอยู่ในห้องอยู่อยู่ในบ้านดิเขาจะตัดไม้อยู่อย่างเงี้ยทั้งคืนอะ
บ่ดอกกัน โอ้ยออกมากัน มาพ่วงแบตซื่อ เดี๋ยวเราหาร้อยมันก็เกินไป
เขาก็จะอยู่กับบีม
ทำไม
ก็เลยบอกเอา
ไม่ได้เหรอ
สองสามร้อยก็
ปิดหมด
มันมามาสองร้อย
แป๊บสักครู่ฮะ
เออ
เพิ่น
มาให้สามร้อย
เพิ่นเลยให้สามร้อย
อะไรอะ
เออ
ให้อาหารมันเพิ่มไง
ธรรมดามันบ่ได้
ฮะ
ให้อาหารมัน
เฮ็ดเอง
ก็แค่นั้นแหละเนาะก็
เพิ่มไง
ไม่อาหาร
ฮู้แล้วว่าเอออีหยังมันเป็นหยังล่ะ
เอาไม่ เอาชีวิตรอดใช่ปะ
เขาไปว่า
อืม
บ่ต้องไปเอาเปรียบลูกค้า
ไปรอด้วย
แน่นแน่
เพราะว่า คนเฮามีหยังก็ต้องปรึกษากัน
ปิดประตู
มันก็เท่านั้น
ปิดประตูยัง
ปิดทำไมจะออกไป
กันเขาก็
ทั้งลุงทั้ง
อีก
ปรึกษา
ป้าทั้งลุงทั้งป้า
แล้วมาทำอะไรอ่ะ
จะเขามาครับของ
อย่าไปเฮ็ดกันได้นั่นเอิ้นบักฮาเนี่ยบักอันเฮ็ดนั่นรถนั่นน่ะ
เฮ็ดคือกัน
รอด้วย
ฮะ
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ด
เฮ็ดคันเอิ้นอีกเฮ็ดเลย
รอด้วยดิบีม
แต่ว่าเอาเงินสดบัดนี้
เออเอาเงินสดนะ
เออ
เขาจะอยู่กับบีมน่ะ
ทำไม
ก็ฮู้ตัว
มันมันสิบ่
กลัวเหรอ
เออดิ
อยู่ในบ้านซอมบี้มันเข้ามาไม่
บ่
ฟังหนังหนังแต่นี่ก็บ่ได้เว้า
ได้หรอกนอกจากมันจะพังประตูเข้ามา
พังประตูพังได้เหรอ
นำมันจักเที่ยมันเป็นตาซัง
พังได้
โอ้ยอย่าไปซีเรียสกับ
ทำไงอ่ะ
เบา
มันลุง
ซอมบี้มันพัง
อะไรเนาะ
ของหมู่นี้มัน
แล้วตัวอื่น ตัวที่ทำตัวที่
ธรรมดาล่
เออ
พั
ะ
ไปแล้วเนาะขายของ
งประตูได้โคตรเก่ง มีตัวเดียวเลย
เออ
ค่ะ
มึงเจ้าบ่ต้องไปคิดหยังดอก
ไม่รู้อ่ะ
คิดอย่างเอาเงินมันอย่างเดียว
creeper ไง
ซอมบี้ก็พังได้
บ่มันเป็นตะกอนเลยโตมาซ่อมรถพุ่นเด้
creeper ไม่พังอ่ะมันระเบิด
ฮู้ตั้งแต่หมู่มันยังว่า
อืม
ก็พังปะล่ะ
บักอันนี้
เดี๋ยว
โอ้โห
มันเป็นสิ
นี้บ่เห็นมาเด้อ
ทำไมมึงคิดคิดมันน้อยจังมาซั่น
เอา
ถ้าเราตายอ่ะ
แมวเฟรมไปบ้านบ่
ของหายหมด
โอเคครับก็ถ้า
ช่างแดงเนี่ยมันว่าคิดมันน้อยจังวะ
ผม รู้ว่าทำไม
เอาแม่งเยอะๆเลย
พี่เอเขาไม่ทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ
รู้มากเขาเรียกคนรู้มาก
มันเป็นช่างไฟ
คือเพราะ
สร้างไฟก็จริงอยู่แต่ว่ามัน
เขาอะ
บีมเราด้วย
มันเฮ็ดได้บ่
เขาอะเขาอะลงคลิปไปแล้วใช่ไหมแล้ว
เอาไฟมันคนละไฟเด้
แล้วไง
แล้วเขาก็ไม่สามารถลงได้
ไฟเตียงเขียวกับไฟเหลืองมันคนละ
ข่อยก็เอาของเก่ามันน่ะ
คือแบบมันเป็นมันเหมือนโปรแกรม
ข่อยเอาของเก่ามันน่ะใส่ ข่อยมันใส่มันซื่อๆข่อยเลยเอาพันห้า
หยุดลงคลิปมันแบบมันมีปัญหาครับก็ต้องทนรอเขาไปนิดนึงกว่าเขาจะรีเครื่องใหม่นะครับ
เออแม่นกัน
มันเรียนไปหาข่อยอยู่ เป็นไงท่าน
โอเคครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ
ตอม
สงสัย
ไปซอมบี้เขาปิดหมดซอมบี้แล้วตอม
ยายเรา
ตอมก็ไปนอนไปในบ้านนะไม่มีซอมบี้แล้ว
โฆษณาหลาย
ปิดทุกตัวใช่ปะ
มึงบอกเพื่อนไผบ่บอกเพื่อนบอกเพื่อนหลานกูนี่มัน
เออ
รู้ได้ไง ไหนดูดิ
เอ้ยน่ะ
ก็มันก็ปิดอยู่นี่ไงเนี่ย แม้ปิดถ้าสุดคือเปิด
เออไปได้เลยเว้ย
อันนี้คือเปิดได้นิดนึงอันนี้คือเปิดสอง
กูปิดเลยแหละมา
ไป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 
เราเอาชีวิตรอดแบบไม่มีซอมบี้เนาะ
ขี่ได้แล้ว
โอ้ยแต่สตาร์ทแต่สตาร์ทติดแล้ว
เขาเจอแกะเว้ยเขาเจอแกะ
ฆ่าเลย
บ้านนี้แบตอ่ะเราสิได้เปลี่ยนบ่คือ
แกะ
ว่าว่าว่าสิเปลี่ยนดอก
แบตบ่ทันได้เสียบมันบ่
เฮ้ยเขาแกะหน้าบ้านอะตอมอะมีอยู่
โอ้ยแบตใหม่
ฮะ
แบตนี่ใหม่อยู่เนาะ
อืม
แบตใหม่เนี่ยที่จริงจะถอดไปชาร์จก็ได้
อืม
ก็เผื่อว่าต้องชาร์จดอกแล่นแบงเสียมันก็เต็มนี่ไฟ
เดี๋ยวเขาพักเตียงเตียงนอนให้อะตอมแกะตัวนี้เดี๋ยวเขาครับแต่
เจ้า
อันนี้เป็นของอะตอมนะ
ขับสี่มาเป็นเจ้าสิบุ
แม่นอยู่
เอาขนแกะมา
แป๊บนึงยังสร้างไม่เสร็จ
ฆ่าเอง เขาฆ่าเอง
ไฟท่ออัน ที่หนูกัดนั่นน่ะสายหมุนเลย
อ่ะเตียงนอนนี้ของตอมนะ
ดาบไม้เขา
เตียงนอนนี้ของตอมนะอะไรดาบไม้อะไรตอม
ไอ้รู้กันมันกัดตะทอน้ำ
อืม
มันก็เกี่ยวกัน
ดาบไม้เขา
คืออันเสียวแบตไปพ่วงมันบ่มีสาย
นอน
สายไปน้ำรถตู้เบิด
นอนดิ
จะได้จะได้เช้าเหรอ
เอาละอินสระ
อืม
มันเช้าอะไรบีมก็ต้องนอนอ่ะ
ที่ที่นี่
เขาออกอยู่
เห็นหน้าลูกหน้าหลาน
เออ
เอ้ยนี่
แต่ยังซั่นโลดที่จริงเขาบอกกัน
อ๋อบีมจะร้อยเช้า
ใช่
เงี้ยนข้างๆกันน่ะบอกสร้างอยู่หัวมุม
เออโอเค
สร้างร้านนั่นน่ะวันนี้
แค่นั้นเอง
มาเอ้ยของหายไปหมดเลยอ้อยังอยู่
เออวันนี้เขาบ่มา วันนี้ยายเลย
ก่อนจะออกเนี่ย
มาโทร
อุ้ยทำไมหน้าอ๋อไม่โหลดไม่โหลด
คุณผู้ชมเราเก็บ
ไล่ยายเลยบอกโทร
แบบไม่โหลด แต่เขาสร้างหลังคาให้
เฮ้ยบีมสร้างให้หน่อยจะค้าไปเขาหน่อยดีเขาจะเขาจะไปขุดช่วย
แล้วนี่ยังไงตัวไปไม่แม่นดอกกัน มันเล็กๆน้อยๆมันแล่นมาได้อยู่แล้ว
ครับอะไร ตัดไม้เหรอ
เออเขาจะไปตัดช่วย
เอา
เขาไม่ตัดแล้วเขาจะสร้างหลังคาให้อะตอม
หูแล้วว่าแบตมันเสื่อม
เออ
อะตอมอยู่
เขา
แบ
ไหน
แบตแบ
ขอดาบ
ตแบตเนี่ย
ตมัน
เขาขอดาบไม้เลยด้วยซ้ำ
ตอนนี้มันก็ยังใหม่ๆอยู่เนาะ
ไปให้หมดเลยไป
ใช่
มา
ไปให้หมดเลย
บ่
เขาก็เปลี่ยนวาง
มาดิ
นี่ล่ะแบตเนี่ย
ตามหนักร่างกาย
ถ้าเปลี่ยนใหม่อ่ะมันจะเป็นจังซี่
บีมีกี่อันเนี่ย
อืม
หมดแล้วมีแค่นี้
ถ้าเราจอดทิ้งไว้อ่ะ
ต้องสตาร์ท
มีอันเดียวเหรอ
เออแม่น
สตาร์ทไว้สักสิบนาทีอะอย่างหน่อย
คราฟอะไรอ่ะ
หรือจังได๋ก็สร้างตื่นเช้ามาเจ้าติดเครื่องไว้
ครับไม้
เออโหลดได้โหลดได้ใจแล้ว
ไปไปหาไก่อีกสามตัว
ที่แล้วผู้ใดก็ไปทำงานด้วยก็เฮ็ดงานเนาะ
เดี๋ยวเขาไปขุดไอรอนให้เอ้ยเดี๋ยวเขาไปขุดโค
เราก็สตาร์ทบ่เป็นอ่ะเนาะ
อืม
มีร่อง
ไอ้นั่นฮะ
ไปขุดด้วยกัน
บางคนจังเว้ากันนะ
เขาไปขุดหินให้
ไปขุดด้วยกันนั่นแหละ
ว่าเออเนี่ยเวลา
ไปขุดเองเขาขุดเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือ บ่คันซั่น
เราเป็นคนใจร้อนก็
ขุดด้วยกัน
รถใหม่ๆอ่ะมันเป็นจังซี่แหละบ่เห็นเสียงหันแล้วสิขาด
ไป
ไปไหน
รีบสร้างจะไปขุดด้วยกันไง
คือเราใจร้อนเด้
เราใจฮ้อนไม่ใหญ่อันนี้
ไปไปตัดไม้ก่อนไปตอมอ่ะ เขายังไม่ขุดหรอกจนกว่าหลังคาจะเสร็จเนี่ย
คน มีเงินไม่ต้องห่วง
มาขุดช่วยกันเคปะล่ะ
ไม่ใจฮ้อน
เออ ช่วยก็ช่วย
เราบ่เคยแบบว่ามี
แต่ดูบีมขัด
อันนี้เฮ็ดถึงใจเลยนี่
ผู้ใดมาว่าเราจังซี่นี่มันน่ะอืม
นะ
อันเฮ็ดคือเฮ็ดถึงใจ
เฮ้ยแป๊บนึงเขาขอไปปลูกต้นไม้หน้าบ้านก่อน
นี่กันดีก็ดีหลาย
แล้วแต่
ถึกใจว่าติ
อืมมันดีใจ
เฮ้ยเจอวัวว่ะ
ต้องวางวางพื้นด้วยเปล่า
นี่เดี๋ยวนี้พากันไปซื้อดอกไม้แล้ว
วางก็ได้ไม่วางก็ได้
ต้นไม้แล้ว
แล้วแต่บีมอ่ะ
อ๋อ
ไป
ไม่วาง
อารมณ์
ซื้อเอง
แล้วกันเอาพื้นหญ้ามันก็สวยอยู่แล้ว
อารมณ์ดีแล้ว
กันกันกันบ่พาเราไป
มันไม่ได้เละ
เขาเจอวัวว่ะ
สิอารมณ์บ่ดีนะต้องไป
เออ
เฮ้ยเจอแกะด้วย
เอาหนาอ่อนแล้วขับรถอันนี้เป็น
กี่ตัว
นอนแล้วพาไป
แกะ แกะหนึ่งเอ้ย
แล้วขับรถเป็นหรือเปล่า
แกะ
เออเป็นคือกัน
เจ้าเจ้าไม่ใหญ่ผู้นั้นน่ะผู้หญิงอันที่เว้า
อืม
ไปฆ่าสิ
ลาวกับเราน่ะ
แล้วเก็บ
เออ
เยอะเลย
เงิน
เราคน
เยอะเลยต้นไม้
อำนาจเด่น
มันอำนาจเจริญ
ว่า
ไปชอบเอ้ยไปปลูกติดกัน
เนี่ย
แต่พอเราเว้าลาวเนาะ
ทำไม
ทำไม
มันไม่โต
เอาเว้าสิ
เราขายของอยู่ห่าง
เอ้ยตอมมือใหม่ซะงั้น
พูด
เห็นเล่นมันตั้งนานแล้ว
ขายรองเท้า
ขายรองเท้าตะกี้เราก็ทำงานในห้าง
เขาไม่ไปเลย
มันนี่เราล่าออกมาค้าขายเอาเอง
เดี๋ยวเขาไปขุดหินแป๊บนึง
เออมองย่ำใดขายดี
ขุดแค่แปดอันนะ
อยู่
ทิ้งคากว่าหั่น
อย่าตามมา เขาจะมาทำทอช
รถเหรอ
อันนี้อยู่ในแมปเลสเพย์ของเพื่อนนะฮะ
โอ้ยตอนนี้ก็บ่ได้ อ่าก็เช่าแต่ห้องอยู่ เช่าสองห้องให้ลูกชายห้องหนึ่ง
อ่า โอเค
อืม
แล้วก็
ใครทักมา
อยู่ห้องเก่านั่นล่ะ
อุ้ย บังก่อน บังกู
อันนี้มันเถ่าแก่ไหมมันเถ่าแก่เก่าเออพวกอยู่ปั๊ม
เอาไหม
อย่าบอกเถอะเดี๋ยวเขาหาว่าผม
เถ้าแก่เก่านั่นแหละแต่ว่าเขาแบ่งครึ่ง
แต่
แฟนทักมา
กัน
พวกกาดก่อสร้างทำไม
ข้างหน้าข้างหน้าก็เป็นเป็นปั๊ม
บอกว่าอะไรไม่รู้ดิ
แฟนทักมา
น้ำมัน
อืม
ปั๊มน้ำมันนี่คือว่าให้เขาเช่าไป
แฟนทักมา
แต่ว่าของเขาอะ
เขาได้ยินเมื่อกี้เหมือนจะ
แก
แก๊ส
ได้ยินว่าไม่รู้ดิ
ว่า
ก็อยู่ตรงนั้น
ก็มันก็มันก็มันพิมพ์มาไม่รู้ดิเขาพิมพ์เขาพิมพ์
เปลี่ยนทายน้ำมันเครื่องเลย บ่เห็นแล้ว
บ่บ่บ่
ก่อนพิมพ์มา
มีร้านยางมันเฮ็ดอยู่
มาว่าไม่รู้ดิเขาพิมพ์แบบว่าอะไรวะ
อืม
แล้ว บัก
เขาได้เวลเพิ่มครับ
อยู่ไอ้ติดไอ้
เออขออนุญาตตัดสักครู่นะ
กำแพงนั่นน่ะมันมาเช่าต่อ
จะไปไหนอะ
เจ้านั่นน่ะเขาย้ายไปอยู่หม้องคอนโด
ตายละ
โอเคกลับกันมาอีกครั้งครับ
มันมีหยังมันก็โทรหาได้นั่นก็ได้
บีมาช่วยเขาฆ่าหน่อยไหม
ฆ่าเองดิ
รถมันเอาไปจอดไว้เนาะ
มีดาบก็ไม่ตี
มันแล่นลุยน้ำ
ใช้ขวานตีอีก ตอบเฮ้ย
หนีไปลาวอาทิตย์หนึ่งว่าซั่น
ไอ้อะตอมมามาตี
อะไร
ไปหาเมียน้อย
มาปลูกอะไรตรงนี้
โทรหา
ไอ้อะตอม
สร้างเจ้าอยู่ไสว่าซั่น
จะได้ขุดไม้ไง
สักครู่ครับ
ว่าไงกัน
อร่อยคือเขาเอา
มันมันซอมบี้จะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรง
โอเคกลับมาอีกครั้งไอ้อะตอมดุงปลูก
ห้าร้อยนั่นล่ะ
เออจะได้ไม่มีคนรู้
ข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย
ก็เลยจะกลายคิดเลย
บีม
เออว่าข้อยเอาสองร้อย
เร็วจะเอาจะเอาจะเอาเตียงนอนไหมเนี่ย
ป้าแล้วก็ยังยืนมันลอย
รับดิ จะรับไม่เอา
ไปคราฟเองไป
เอามา
เขาจะคราฟเตาเผา
ขี่รถออกมาเนี่ยจังหน่อยก็มีห้าร้อย
คิดไป
ไหนหิน
ลูกวันที่เอาหาลอยเพียง
เขาจะครับเขาจะคราฟ
เออก็ว่า
มันจังพอดีพองามหา
ทอช
อืม
ลอย
มันก็บ่น่าเกลียดดอกคือว่า
เออเขา
เอาครับเตียงนอนให้ละ
เพื่อมื้อหน้า เอาเพื่อมื้อหน้า
มาวะเดี๋ยวเอาเตียงมาไหมเขา
แมนอยู่
เพื่อกิน
บีมจะไปนอนนอกบ้านเหรอ
ไปโดนๆคน
วางมาก็ได้วางวางมาวางมา
ได้
เฮาน่ะ
ได้สาย
วางมาวางมาไม่ต้องโยนหรอกวางเออ
ใส่เลยเฮ็ดให้เราสาย
บ่ทันได้ใส่ดอก
ปานน้ำพล
บีมจะไปนอนที่ไหนอะ
มันนั่น ล้วนเขาหากันได้อยู่
บีมจะเอาไปไหน
อืมเดี๋ยวอีหลามันขับไป
บีมจะไปนอนที่ไหน
ห้ามตัดต้นไม้หน้าบ้านนะ
เดี๋ยวมื้อหน้ามันขึ้นสูงมันก็สิกลับไปหาเอง
บีมจะไปนอนที่ไหน
เออตอมช่างเหอะห้ามตัดห้ามตัดต้นไม้หน้าบ้านแล้วกัน
มันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเองเอาไป ให้พี่เขาทำให้
ทำไมอะ
อืม โอ้พ่อได้บ่ได้เอาอันนั้นมานำ
เพราะ
บ่
เดี๋ยวก็เออเถอะหน้า
บ่ได้สิเอามาเนาะ สิไปฮู้หรือว่ามันเป็นหยัง
มาดูกันเถอะ เอามาดูเถอะอะตอม
ว่ารถสตาร์ทบ่ติดอ่ะเขาเจ้า
คัดทำไมให้เปลืองวะ
บอกว่าเออรถสตาร์ทบ่ติดได้เลย
ถ้ามันก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว
มันบ่ใครได้ใส่หรอวะ
เรามาดูกันเถอะ
แป๊บนึงมันใส่รองเท้ากัน
ตัวละครตอนนี้โคตรตลกเลย
มันบ่ได้ยากหยังหลายดอก
บาร์แมน หรือจะให้เขาเปลี่ยนนะ
เดี๋ยว
ตัวละครนี้ชื่อตัวละคร
ผมกลับกันลุง
ไป
มาแมนเหรอ
บาร์แมน
ไป
ใช่เห
เฮ้ยเขาขอ
ออกกำลัง
รอตัวละคร
ออกแป๊บนึง
ฮะ
อ้าว
ออกกำลังกายเลยไปหาแม่หน่อย
เขาจะเปลี่ยน skin
โอ้
สักครู่ครับ
ป้า